ต้องไปไหนต่อนะ
นี่ไงนี่ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเหรอ
อ๋อ
เขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย เออนี่ไงนี่ไงเออเจอแล้ว เอาแล้วกด E กด E เฮ้ย โอ้ยเสื้ออย่างเยอะเท่ว่ะโคตรฮิปเลย
เอาอะไร
ฮิปฮอปเลยนี่ก็ฮิปนะ เฮ้ยนี่ฮิปว่ะนี่ก็ JC เออนี่ก็ได้
เอานี้ไหม
JC JC ชอบชอบชอบ
อันนี้
เออนี่ก็เท่เนาะ
อันนี้ไอ้นี้แล้วกัน
ได้โอเคเอาไป
ใส่แว่น
เออตามันไม่ค่อยหล่อ <laughs> ควรจะใส่แว่นอย่างแรง
ไม่มีแว่นอีก
ไอ้แฟรงคิน
ช่างมัน
อ่ะไปลุยเลยแค่นี้ก็รอแล้วโอ้โหหมวกใส่กับคาเท่ว่ะตัว นี้
I'm gonna have a gentleman calling later.
เออ
So make yourself scarce.
อันวานกันกินเด็กเละตบเลยนะสิ
ทำยังไงต่ออะ
แต่ ก็ภารกิจต่อไปไง JK วางยาใครก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ยังไม่ได้
สลบไหนๆก็ไปดูดิไปดู JK วางยาใครอ่ะ ไปดูดิ สลบไปอย่างไรละ
เป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
โอ้เอา JK ครับ
Track 2,
วางยาเขาระหว่างจะฮุบมรดกคนเดียวครับ
3, 4.
โอเค หลังจากจบภารกิจแฟรงกิ้งอารามาแล้ว ก็ไปบังคับตัวแฟรงกินกันนะครับ เราไปบ้านไซเมียนครับไซเมียนไม่ไซเมียนโอเค หาบ้านไซเมียน
ตรงไหน
ตัว S วะดูแผนที่นะครับ
ตัว S เดี๋ยวตัว N วิก
แผนที่มันดูไงวะ อ๋อคลิกเข้าไปนะครับตรงแผนที่ได้
คลิกไม่ได้
นี่
กด O ทำไงอะ
ก็
เดินออกก่อนปะ
ใช่เดินออกไปบ้านแฟรงกินเฮ้ยไม่ใช่บ้านไซเมียนไซเมียน
ไป ขับรถก่อน
ขับรถเออเดี๋ยวจะเห็นตัว
เอ้า
S ว่ะอาว่าตัว S เนี่ยขับไปเลย เออตัว S น่ะไซเมียนไง S ก็คือไซเมียนเออไป
อือฮึ เฮ้ย
ขับรถเลยจะขา เฮ้ย ขับรถไม่ใช่กระทืบรถ
เออกด F กด
เออ
F เข้า
กด F เข้านะโอเคครับเออ
ออกกด
เอาออกทำไม
ก็แค่
อ๋อลองโอเค
ลอง
Hi,
โอ้ก็สวย
I'm Jock Cranley, former Vinewood stuntman, actor, and now highly qualified candidate for governor.
เปิดวิว
I hate immigrants.
เปิดอะไรวะ
Gay.
เปิดวิทยุ
ดูวิทยุ
A vegan buffet and all-night oming.
That's right. 1 a.m., we 3 a.m., we
ยังไงต่อนะ
5 a.m., we
ไป
and we still oming.
ไซเงียนบ้าอะไร
When you spend 2 days
บ้านไซเมียน
นะใช่ไหม
locked in a 120-degree convention center
ตัว S ตัว S นั่น น่ะ ใน แผนที่อะขวาเดี๋ยว
with a bunch of other sweaty people, you're going to have to make a lot of progress.
ขวาจะ พุ่ง หน้า โอเคเพื่อนเลี้ยวเลย
Look inside yourself.
เออ ไปตรงไหน ต่อ
Step outside yourself,
ขวาไงเพื่อนนั่นน่ะ S ไง
right? Then cut a hole in yourself.
เห็นป่ะ
Then look inside
ขวาเลย
กดแผ่น
yourself.
เอ้า ไปกดอะไรอีกเนี่ย
Go down the last.
เปิดได้เองอะ โอเคขวาครับขวานี่ขวานี่
ขับย้อนสอน
โอเคตัว S ครับ โอ้โหดูลีลาการขับรถ
In on the inch.
นี่ไง นี่ใช่ไซเงียนเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ มันเป็นโชว์รูมใช่ไหม
อ๋อเออ
เข้าตรงไหนอ่ะ
ด้านหลังป่ะ
You maniac!
เราว่าด้านหลังหรือว่าด้านข้างนี้ป่ะ เออนะลงไปเลย JK ลงไปเลย
กด F
โอเคไปหาตัว S เฮ้ย ไปดีๆก็ได้ เออแต่งตัวนี้เท่เลย
วิ่งวิ่ง
ยังก็ select up
วิ่ง วิ่งไม่ใช่
วิ่งมันนั้นปุ่ม ไหนถ้าลืมเลย
Hey, what's up, Simeon?
กดชิป
My dear boy, so good to see you. So good.
นี่ไง
เจ็บเจ็บมาตัดฟ้า
โอ้พระเจ้า
Hold me.
เจ็บโดมาตัด ฟ้า
Yeah, look, man.
เอ้ยกอด ทำไมเป็นเกย์เหรอ
Look, we've been working together for
นายมันทำงานได้สุดยอดไปเลยเพื่อน
I am very honored to announce to you
เอ้ย นายคือ top sales นายคือ Employee of the Month
that you are Employee of the Month. Huh? Anyway,
แฟรงคิน
congratulations. It wasn't easy picking a winner.
ดีใจด้วยนะเพื่อน เงิน เดือนน่าจะขึ้น
Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the Twitch.
แล้วก็ตำแหน่งน่า จะขึ้นเป็นหัวหน้าเป็น supervisor
Look, man, it's been a real honor, homie.
เฮ้ยบอส
But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do and I do it and nothing changes.
ทำไม ผมถึงได้เลื่อนขั้นผม งงมากเลยครับ มันไม่สำคัญหรอกนะ
Tell you what, my boy, you tell me exactly what you want, and I will very carefully explain to you why it cannot be.
นายตั้งใจทำงาน นายขยัน ทำงานกับทุกคน นายขโมยแต่รถยากๆนายเหมาะแล้วเพื่อน
What? Today is repossessing vehicles that fools have purchased
แต่ว่าผมเพิ่งมานะครับ
at exorbitant interest rates.
นายรับไปเถอะนะ
But tomorrow,
และเดี๋ยวอย่าลืมพักร้อน
together,
นี้
I never had a black son.
จะจัดทริปไป โอซาก้าให้นายพักผ่อนยาวๆไปเลย
But if I did, I want him to be just
จริงเห รอ
จริงเซ
like
โอ่้
Knock, knock, niggas.
Ah!
เอาละครับ
Hello,
What's up, Simeon?
ลามามา
Lamar.
What's up, huh? What's up, Nino?
ทำ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง ครับ
What's up, dog? Franklin here has been awarded
แฟรงคินได้รับเลือกเป็นพนักงานครับแต่ มีคนไม่พอใจครับ
Employee of the Month.
ก็คือลามา
ไอ้ลาม่าฮะ
You fucking with me, right?
What the fuck เจ้านายเลือก มันได้ไง
Man, we both being fucked with, dog.
ผมมาก่อนผมไม่เข้าใจ
Man, knock it off, man. For real, after all the motherfucking work I put in, man.
ผมมาตี 5 กลับบ้าน
Man, fuck this employee of the month shit, homie.
เ ที่ยงคืน
แต่อัน นี่มันมา
I'm sitting up here trying to get us.
What you mean, fuck this employee of the month shit, man?
แต่อันนี้มัน เข้ามั่งไม่เข้ามั่งเจ้านายให้ มันเป็น
When there's some shit to be won, goddammit, I want it.
พนักงาน ดาวรุ่งพุ่งแรงได้
I don't give a fuck what it is.
ยังไงผมไม่เข้าใจ
You know what I'm talking about? I take no
คลิกเลย
Motherfucker
prisoners. I go hard doing this shit.
จากกด คลิกแต่ JKA
Big dog, big nuts. When names is on the motherfucking board, I want to see my name at the top of that motherfucking
JKA อย่าเพิ่ง กดคลิกให้ท่านผู้ชมเข้าตู้ ก่อน
อุ้ย เล็บ
next to it, it needs to say,
โอ้ยจะชฉากตอบ
winner.
Maybe next month, huh?
ลามาไม่ พอใจครับเขาก็น้อยใจว่าทำไมเขาถึงไม่ได้รับ
Man, fuck next month, Simeon. What about today?
เลือก
I demand a retrial.
เกลียด
Today is nothing, just a bike. Hasn't made a payment at all.
แล้ว ก็ไซเมียนครับ
ไปดูเนื้อเรื่องเองนะท่านผู้
Some kid at Vespucci Beach.
ชม
His name is Esteban Jimenez.
ได้โอ เค
ผมขี้เกียจอะ
Is he in the game?
อ่ะ ได้
บาย
Curiously enough, I did not inquire when he bought
ก็ไซเมียนใช้ไปทำงานใหม่
See you again
We got work to do,
ไปดูในไปเล่นกันเลยก็ได้โอเค
employee. Let's go to Vespucci.
ครับก็ เขาให้ไป
ไปภารกิจกันเลย
And you still rolling with that old
อะไร นะ
ไซเมียนมันให้ไปขโมยมอเตอร์ไซค์
raggedy ass hair? That country bumpkin shit is enough to get
ให้ไป ขโมยมอเตอร์ไซค์
จากแก๊ง
us shot right there.
I never took you to be old
ที่มีอิทธิพล
เก่งบ้า บอ
hairstylist type bitch, but now it's all starting to make sense.
เอ้ยนายเพื่อนมันข้ามหน้า ข้ามตานะเว้ยเราไม่
Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S.A.
เข้าใจนายเลยวะ
Vagos dude with the tattoo on his face and shit?
เฮ้ย นายมันไม่ขยันเอง
V คืออะไรอ่ะ
Yeah, that was him.
Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
โอ้โหมุมมองสวยว่ะ เจเคไป ทำภารกิจก่อน
Nigga, I don't give a shit.
ตัวสีเหลือง นะ
It's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit.
ขับยากนะเนี่ย
We ain't Girl Scouts.
ขับโคตรยาก คน
สมัยนี้นะเว้ยเพื่อนนาย
In your case, I ain't so sure about that.
ทำงานนายต้องสร้างแบรนด์ให้เด่นนะ
อุ
Man, step up, nigga.
นายต้องทำให้เป็นที่
้ย
Of course this dude real.
จดจำ
Who else gonna have the required surplus of paper and deficiency of brain cells?
ไม่ใช่สักแต่ว่า ทำงานนะ ใจว่าจ้าง 40,000 ทำ
He just put a dub down on this bike.
20,000 ไม่ได้เพื่อนนะ
20 G's?
เราต้องทำงานให้มากกว่าเงินเดือนที่เราได้รับนาย
With a 3G note?
ถึงจะก้าวหน้า
Damn, that motherfucker must be tripped out, dog.
เฮ้ยนาย สอนเราอะ ก็ใช่เลยเพื่อน
Man, this whole setup designed to take drug money.
All right, man, look, we go in quiet.
ไม่งั้นนายก็เป็น พนักงานตอก
In and out, no fucking drama.
สอยอ้าวมึงด่ากูเหรอ
I'll try, homie, but I'm one loud, dramatic, brash, crazy, greedy, shoot a motherfucker in the back type motherfucker.
ต่อยกูเปล่า ป่ะ จะเหลืองครับ ผม
And you love me for it, nigga.
ข้ามหน้าข้ามตา
คราวนี้
<laughs> That's right, homie.
ขับรถดี
โอ้ขับดีไว้ขับดีไว้รอบนี้ขับดี
Nothing but love, nigga.
That Simeon a funny dude, though.
ไม่รู้ว่า เดี๋ยวจบงานนี้เราต้องคุยกันหน่อยนะเพื่อน
It's gonna be a shame when we get to book his ass and jack him for all this shit.
เลย แม่งเรา ทำงานแทบตายแม่ง
What the fuck you talking about?
นายแม่งพวกเลียนี่หว่าชามาเลียเจ้านายเนี่ยเลียแข้ง
You a psychotic motherfucker.
That's how shit work, ain't it?
เลียขา
You do some jobs for a fool, develop a little uneasy relationship, and then they ask you to do something above and beyond.
ถือกระโปงไข่เจ้านายใช่ไหม เฮ้ยเราไม่ใช่ อย่างนั้นเพื่อน
อุ้ย
You fall out,
เราทำงานยาก นายในขณะที่
fools get capped, and then you
นาย
อากร
เฮ้ยไปเร็วจะ
start all over again with some other fool.
เร็วโอ้มาตบ ตากา
Where the fuck you get that from?
อุ้ยอีกแล้วอะ
That ain't my life, dummy.
ไม่เป็นไรเนาะ
How about the boy with the eye from around the
ไม่เป็นไรไม่ เป็นไรเราสนุก
ก็แค่รถชนเสาไฟฟ้า
way? Marcus or something? You was slanging for him, and then he got what was coming, right?
เนี่ยนะ พนักงานดีเด่นขับรถมันยังขับไม่เป็นเลย
That was different. That dude had it coming.
เฮ้ยของนี้เขาวัดกันที่ผลงาน
I don't want to clap my boy Terry either.
เพื่อน ขวาขวา
I like homie. This just smacks of the inevitable.
โอเคถึงแล้วเรียบร้อยลงไป
The bike should be in one of the lockups down here.
จบภารกิจนี้เรา ต้องซัดกันเอา เท้ามากระแทกปากกันหน่อย
Should be is the story of your life, asshole.
เฮ้ยเฮ้ยพี่ก็ต้องลงครับ ไม่ใช่พี่จะไปไหนแล้วครับตามได้
Watch me, fool.
โอเคโอ้โหตามเนี่ยข้ามหน้าข้ามตากู ตลอดมึงต้องตามกู
Think this crazy motherfucker wants something.
ไม่ใช่ นำกู
เราต้องนำแกพวก
Hey, what's up, homie? You all right?
เราเป็นผู้นำ
Wait, wait, wait,
เราเป็นจีผู้นำแม่งขวางทางโอ้โห ขวางทางเฮ้ยแย่งกูต่อยนี่มันดัดฉากนี่เป็นของ
Yeah, you thought I was
กูชัดๆในฉากนี่กูต้องเป็นคนต่อยมึงดำหน้ากูเลยเหรอ
Be cool, nigga. Yeah, that's right. Keep it moving, bitch.
ไซเงียนก็บอกให้มึงเดินตามกู มึงนำหน้ากูเลยเห
I don't like this shit one bit.
รอเพื่อน เจเกเดี๋ยวฉากมาเฟียมา ขอดูหน่อยมึงกดข้าม
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
ชอบดูฉากโม้
Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit.
ไปสุดซอยอ่ะ
กูก็ต่อยเลยพวก
เออมันต้องเดินตามอ้าว
Man, what exactly did I do in the past life to deserve your stupid ass?
มึงแซงกูอีกแล้ว เมีย ว
This is a routine lick, dog.
อย่านะอย่ากระทืบ
เมียว
Chill.
แมวนะอย่ากระทืบแมวนะอย่าดราม่าอย่าดราม่า
เมียวเมียวบ้าเลย
This a shady ass alley.
อย่ามีดรา ม่าคนรักแมวเดี๋ยว
Shit, we in Vespucci Beach.
ทาสแมวมาด่าเรา
We on the wrong side of Vespucci Beach.
อย่า
You should know a block makes a
โอเค อย่ากดข้ามนะขอดู
ดูมุมมองนี้
difference.
Hey, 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 hold up.
ก็ได้
สวยดีสวย
It's in one of these lockups.
ไม่รู้หรอกจบงานนี้ขอเตรียมมึงหน่อยขโมยมอเตอร์ไซค์คันนี้
Man, ain't this about a bitch? Ain't no motherfucking bike in here, man.
ไหนวะ มอเตอร์ไซค์
เอ้า
Man, stop being a pussy,
เอากดอีกแล้ว
โอ้โห
nigga, and grab that nigga.
โอ้ยบอกว่าอยากจะดู
ขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ
ดูเรื่องไม่เป็นไรครับลุยกันเลย
Find your bitch ass some cover.
ดู เรื่องว่าอยากจะรู้ว่าไอ้ ลามามันยิงไง
Fool, I ain't making no friends out here, homie.
ควักปืนมาเลยเพื่อนซัดมัน โอ้โห ท่ายิงโคตรจ้าบเลย
เราจะไม่อยู่หลังแก
On your left.
เราต้อง
โอ้โหติด Free Fire JK ติด Free Fire ไม่ ยิงอย่างแม่นให้ JK ตรงกลางตรงกลางโอ้โห JK ยิงเข้าเป้าหมดเลยวะ โอ้โหยิงหัวเนี่ยนะครับ headshot นะครับเนี่ยโอ้
If you don't mind, dog, we'll be leaving.
โหแม่งคำหน้าคำตายิงยังยิง headshot กับเพื่อนเรายิงตัวนะยิง headshot อะ
โอ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้
โอ้โห JK
เจอแล้วเจอ
เล็งเล็ง
แป๊บนึงเจอแล้ว
These marks don't even know what we here for.
You just blast they people. That might be why they irritated.
ดู
JK JK โอ้ยจัดโอ้โหดูเชิงโอ้โหเฉียดนิดเดียว เปลี่ยนจุดไม้เปลี่ยนจุดไม้โอ้โหโอ้โหเปลี่ยนจุดไม้เปลี่ยนจุดไม้
อุ้ยเพื่อนเราจะตายแล้ว
JK คุ้มครองอ่ะ ถึงแม้นายสองคนไม่ถูกกันแต่มันก็ต้องคุ้มครองมัน มีมุมอื่นปะ ด้านหลังไปได้ปะด้านหลังไปได้ปะ
You so trigger happy you are even blast the fucking milkman.
เออ
เฮ้ย JK เอาละบุกเข้าไปบุกเข้าไป บุกเข้าไปบุกเข้าไป เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้โหแม่งวิ่งจูดปูดมาแสงอีกแล้ว
เฮ้ย เราเห็นนายแล้ว
โอ้โห ข้างบนข้างบน โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวแม่นเกิน เพื่อนเพื่อนโอ้โหมันแค่รถคันเดียวไอ้ไซเงียนมันส่งเรามาตายให้ชัด โอ้โห JK 10 Free Fire ดีนะครับพื้นฐานมาจาก Free Fire กับ Counter Strike
เราเตอร์สไตร์ ปุ่มปุ่มอ๋อ
โอ้โหโอ้โหยิงหัวตลอดวันนี้
เฮ้ย
เพื่อนเพื่อนโอ้โหมันขับรถมาชนเลยว่ะ ระวังมันหนีนะเว้ย เดี๋ยว
Where you gonna go?
โอเคโอเค ช่วยเพื่อนเราแล้วอย่าเพื่อนเดี้ยง
เออไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ย JK
You just blast they people.
ยิงเพื่อนละยิง ก่อนเดี๋ยวเพื่อนเดี้ยงเดี๋ยวเพื่อนเดี้ยงโอ้โห
That might be why they irritated.
แม่งไอลามาแม่งยืน อยู่กลางแจ้งเลยเสียวเว้ย
Yeah, barely, homie.
เพื่อนไม่กลัวตายด้วยเหรอ
Man, we only came here for a bite.
เฮ้ยยังอ่ะรู้สึกมัน เฮ้ยเมื่อกี้นี้แล้วโอ้โหโอเคโอเค รีบไปเลยเพื่อน โอ้โหมึงแฟงกูอีก แล้ว
Really gonna repo after all this bullshit.
มึงวิ่งนำกูอีกแล้ว
เร็ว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 
ไอ้ไส้เงี้ยนบอกให้มึงตามกูมึงแซงกูอีกแล้ว ตัว F F โอ้โหแม่งมาเร็วจริงโอ้โหลามามันยังไม่ขึ้นรถเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงต้องเคลียร์กับกูแล้วเว้ยเร็ว
I want to get paid.
Paid ain't worth shit when you doing 25 with an L.
มึงขับ รถกูเนี่ย
We massacred those motherfuckers.
โอ้
Shit.
ไอ้บอยเยี่ยวน้ำมันขับหน้ากูแล้วมึงยังขับรถไม่รอกูอีกบ้า
Getting away from us.
มึงต้องเคลียร์กูแน่นอนงานนี้
That's because he's sitting on 140 cubic inches right there, nigga.
โอเคไป
Oh shit, Professor, you're right.
สีฟ้าครับสีฟ้า
We need to shoot him off the bike.
เดี๋ยวชนคนเดี๋ยว ตำรวจมา
Couple of scraps better than nothing.
ภารกิจเฮ้ยเจอเลยดีกว่า
This punk get away, we going down, homie.
ข้างหน้าเจอเลยนะ เตรียมชนได้เลย
He gonna pin us for all these bodies.
เตรียมชนได้เลย
And whose fault is that, Mr.
เจอแล้ว
80s action movie body count
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเตรียมชนได้เลยนะ
80s action movie body count motherfucker?
นู่นนู่น นู่นเตรียมชนได้เลยสีเขียวครับท่านผู้ ชมรถสีเขียว
Don't play the blame game. Just get on this shit.
ชนมันได้เลยชนให้ล้มเลย
ชด
โอ้ยเยี่ยม
Take the bike and meet me at the car wash
ของดีเร็วมาก
ตอนนี้ เร็วมากโอเคไป
round the way. All right, drive safe.
ขึ้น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 
ขับรถดีๆนะไม่ใช่ได้โอ้โห
Motherfuckers out there be like,
โอเคไปที่จุดเหลืองก่อนเลยสิ่งที่คุณทำไม่ต้องไปขับเล่นเลย
ปิด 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 ปิดเพลงก่อนได้ไหม รำคาญ
โอ้โหลีลาโอ้ มีเหลืองใกล้ๆนี่เองโอเคเรียบร้อยครับ
ซิ่งดีกว่า
เฮ้ยเหนื่อย
ซิ่งไหมพวก ซิ่งไหม
เอาเลยเพื่อนตามสบายเดี๋ยวนายขับให้มันถึงแล้วกัน
โอ้
เฮ้ยไม่ อย่าล้มเกินกว่านี้นะเฟลนะถ้าล้มเกินกว่านี้ มันห้ามรู้สึก3 ครั้งมั้ง ขับดีๆเลยครับพอรถมันเสียด้วยไง JK ขับชนเสาชนอะไร
อุ้ยดูมันเสียนิดนึงแล้วอะ
ใช่อย่าขับดีๆเลยราคามันตกนะ
ปรับนิดหน่อย
ไม่ได้เหรียญทองด้วย ขับดีๆขับดีๆ
นิดหน่อยนิดหน่อยชืดปาดหน้า
ไม่เป็นไรรีบไปถึงนะขอร้องละจุดเหลืองเนี่ยนะ ไม่ต้องไปเต้นแล้วอย่าไปชนใคร รถมันเสียราคา ก่อนนายจะมาถึงจุดนี้พนักงานดีเด่นไม่ใช่เรื่องง่าย โอ้แล้วใกล้ถึงแล้ว จะรอจะรอจะรอโอเคโอเค ถึงแล้ว อย่ามุมนี้เสียว มุมนี้มันเสียวนานนาน อย่าเจ๊อย่า
เอ้ยเอ้ ย
ขอร้อง รีบเลี้ยวไปเลยด่วน
Man, I can't hang with your ass for a while, bro.
โอเคเวลามา แล้ว โอ้
You a psychopath. You done finally fucking lost.
มึงแล้วเห รอมึงขับรถมึงพากูไปตายมึงแย่ง
Nigga, that's that Apache blood in me, homie.
ตำแหน่งกูแล้วมึงจะ
You ain't lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass.
ขับรถออกไปรอกูอีก มึงเคลียร์กันตอนนี้แหละ เฮ้ย
We can't repo the assets of a dead man, big sick cheap asshole.
ใจเย็นนะ นายเปิด ประตูช้าเองเนี่ยว่ะเพื่อน
And we ain't going to neither, nigga. I'ma keep this motherfucker for myself.
ภาพ ยังตลกอยู่เลยเมื่อกี้
Tell Simeon we couldn't recover.
ภาพที่มันเปิดประตู แล้วรถออก
You fucking tell him, you fucking moron!
ไปตายไปบ้า
เปิดประตูแล้วก็รถออก
โอเคผ่านแล้วใช่ไหมเนี่ย
Auto save yes
โอ้ยผ่านแล้วครับเย้ ภารกิจที่3
ครับ
สุดยอดมากครับ
เจอกันคลิปต่อไปนะครับ
ไว้เจอกันต่อไปครับชอบก็ฝากกดติดตามด้วยจ้า
ครับครับครับบาย